เอานี่สิ
เพิ่งไว้เดี๋ยวสิพายไป
นะครับ พอเสร็จแล้ว
บ่แม่นเขียนชื่อเข้าไปเพื่อให้ความประสงค์เข้ามาปรึกษาเพิ่นนี่ผู้เพิ่นอนุมัตินี่ บ่ยากจังเรียนนี่ผู้อนุมัติเพิ่นเฮานี่ เขียนโครงการเข้ามา
กันเฮามาเขียน
เพิ่นนี่เป็นผู้พาเขียน
มานี่ เอาไปหมักใส่กากน้ำตาล หมักแล้วไว้7 มื้อ ใส่กากน้ำตาลจะใส่หลายๆปกติก็หมักแต่หยวกกล้วยก็ได้แต่ว่ากันมีสี่หลายก็หมักก็ได้
อันนี้เป็นพืชสดก็ได้
ครับอันนี้ให้กินสดก็ได้เพราะหมักเสร็จแล้ว7 มื้ออันนี้มันเกิน7 มื้อนี่ออกมามันจะเป็นซี่ บานนี้มันดีแล้วนี่มันจะมีหนอนมีอย่างความเอาผสมหัวอาหารเอาเกียด
ผสมนี่ย้ำกินแล้วผสมที่หัวอาหาร
เอาผสมบ่เบิดก็ได้ เดี๋ยวพอแล้ว
ผสมได้นี่น้ำ
เอาผสมบ่
น้ำกินยังผสม
หมายถึงว่าบ่อันเข้าหมักแล้วต้องผสม
เขาฉีดน้ำหมักเนี่ยเขาผสมน้ำบ่
ผสมน้ำเอาใส่อีกเอาใส่เบิดอีกเลย
มามักนะหัวมาใส่
นี่ไงน้ำนี่ไง นี่ไงน้ำมา ผสม
เอาบ่ต้องผสมมานี่ เอามือนั่นคนเป็นอย่างที่ขี้เดียดเลย เอามือนี่ใหญ่เลย เราต้องขั้นถุงมัน เข้าขยี้อันนี้น้ำเนี่ย
ถุงนี่นี่ก็ได้บ่ายอยู่นี่ซื่อๆนี่
เนี่ยผสมมันกะสิรสอาหารเขาบ่ได้ใส่อาหารหลาย เอาจังซี่นี่ไปให้มันกินแบบ คันมักหยวกกล้วยหลายนี่ให้มันกินสดๆก็ได้เอาหยวกกล้วยนี่ว่านเข้าไปเลย
มันตอดกินเลย
มันกินเลยครับ
มันเป็นยาน้ำยาพวกนี้
เอาไปนี่ขี้เกียจจบเอานี่ไปย่นให้มันกินมึงเอา นี่คือวิตามินสั้นดีนี่
เบิ้งอาหารสำคัญ
เบิดไปบ้านนั่นเลยไป
ป้าบาทนี่เขาไปเอาไปเกลือ
ได้ครบแล้วเนาะ
เออ
ไก่อยู่นี่
กินไปเลย
ซับรถ ถ้าว่าถิ่มมันกินก็ได้
เอามามึงบัดดิเอาโยนเข้าไปมามึงพี่ เอาเรียนเชิญพี่เพิ่นจะได้ทายทำสารคดีเอาพี่เกียรติเปิดออกเอาเข้าไปบัดนี้
เอาไปไงปุ่นหรือบ้านไงปุ่นเนี่ย
ไปไหมป้าเขาเข้าไป ไปเมื่อเข้าไป
เอาเข้าไป กิ๊กเข้าไปในบ้านนี่
มันบ่ไปอยู่หม้องอื่นเลย
เห็นบ่ เอาผักกับนี่เนี่ยมันกินมึงด้วยบัด
เอาแม่ไปให้มันเนี่ย
เอาไอ้นั่นไปบ้านน้ำพื้นเลยก็ได้ให้มันกิน นั่นเห็นบ่
อาหารมันก็อยาก
มันกินบ่มันนี่ผักกับนี่
ผักกันนี้มันกินดี
นั่นมันบ่เหลือ นี่คือขั้นตอนการเลี้ยงเกษตรอินทรีย์ นั่น หันให้เอาเต้าหัวอาหารให้กว่าขาดทุนเลย โอ้ยขาดทุน บัดนี้
มันไข่ใส่หาง
บ่แมนไก่มันแข็งแรงเข้าอาหาร ไอ้บางเที่ยนี่เขาเอาผัก ความเครียดลงสุขภาพมันนำ ครับ เห็นบ่นี่ญาติไก่บ่กินมันกินเห็นบ่ นะครับ
ต้องนี้นะของกินด้วยแล้ว
ไก่มันสิรู้ว่าอันไหนมันมีประโยชน์กับมันมันสิกินนะครับ กินครับ แต่ว่าหมักนี่ เห็นไปบัดนี้
ใช่ใช่เลยยายนวลมันไข่กองกันได้ ว่าถ้าได้เก็บตีมือนี่ มีจะหางนี่มันบ่ใครจะหางตี
ครับมันเป็นยา บำรุงกำลังมันน้ำครับ
น้ำนี่เฮาก็เติมน้ำล้างให้มันสะอาด
เห็นป่ะ มันผักตำนิ่นนี่มันกินดีกว่าอย่างอื่นแม่นบ่ เห็นบ่สังเกตว่าผักตำนิ่นแสดงว่าไก่มันสลาดแม่นบ่
แม่ป้า
อย่าว่ามันบ่สลาดเด้อ บ่แม่นมันมีสารอาหารหลาย ครับ ประโยชน์ของผักตำนิ่นนี่ไปอ่านมึง แก้ฮอดเบาหวานบำรุงเลือดบำรุงหยัง
คุณบ่ไข่ มันสิไปไข่ห่วมกันเยื่องสั่นละนี่กิ๊กกิ๊ก
ก็
กิ๊กนี่เห็นว่านี่เฮ็ดห้างมันไว้ นี่เห็นไข่ล่ะนั่น เออเอา บ่เป็นหยังเฮาเฮ็ดไว้นั่นล่ะ
โอ้ที่เยอะมีดีติ
แต่จักมือนึงมันคุ้นมันก็สิอันนั้น
ไอ้ผมเคยบ่มีเวลาเลยมันเจ้าเลย
เอาประกอบบ่เห็นติ แม่นพ่อใหญ่แหกควง หนูก็นึกว่าแม่นเจ้าว่าอันมันไปลักไข่ทั่วทีบนั่นแม่เออ จ้ะ
โอ้ยคันมุกเจ้าเฮ็ดไปเฮ็ดแล้วนะครับแต่ว่าไม่เฮ็ด
เดี๋ยวอันเงินเฮาถ้าเฮามีเงินนั่นเดี๋ยวหนู
ได้เสียค่าเหล้าค่าเบียร์แน่
ก็ หนูสิอันให้เขาเจ้าไปซื้อสายไฟมาให้มันนอน มันต้องมีผู้หนึ่งเสียสละ
มันว่าเว่าปานกินมานั่น แต่ของมันกินเนาะ แต่ว่าต้องไปเช็คสมาชิก หลายปานใด แล้วอาชีพที่เฮ็ดอาชีพอย่างมันสามารถคืนเงินเขาได้5-6 เดือน เลี้ยงไก่เบิดทุกคนนี่มันมีหม่องขายว่าล่ะ มันต้องเว้าไว้ในอนาคตนั่นเด้ครับ ผู้หนึ่งปลูกเห็ดผู้หนึ่งเฮ็ดอันนี้ผู้หนึ่งเฮ็ดอันนี้เห็นไหม ครับ
แม่พี่แม่ยัง
หัวหน้าเว้าเรียกเงินเลย
มันกำลังไข่หน่วยใหญ่เนาะ
ไม่สนใจเลยน้อยนี่
กำลังเริ่มหน่วยใหญ่แล้ว
เลี้ยงหมูเลี้ยงหมู ขายหมูน้อยให้